อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวต้นอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ พาพี่น้องสู่คนมาเบิ่งภาพบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้อง มาเบิ่งข้าวครับ ฝนเซาตกครับพี่น้อง ว่าสิเกี่ยวแล้วครับ มาเลาะเบิ่งเถียงนาครับพี่น้อง ข้าวก็เริ่มสุกเหลืองเต็มนาแล้วครับ อยู่ทางพู้นแหละครับ สิเกี่ยวครับ หาคนงานอยู่ครับพี่น้อง เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ ของคนชนบทครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวครับ หาคนงานอยู่มาซอยเกี่ยวครับพี่น้อง อันมีผู้เขาเว้าไว้นะ จักเป็นไผเว้าไว้ก่อนนะครับ อันเพิ่นว่าเงินทองคือมายา ข้าวปลาคือของจริงครับพี่น้อง มันก็แม่นคือเพิ่นเว้านะครับเนาะ เพิ่นเว้าไว้ถูกต้องครับ ข้าวปลาคือของจริงครับ แต่แม่นว่าเฮาลงมือทำ ลงมือเฮ็ดครับ เฮาก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้องนะครับ เหลือกินเฮาก็ขายครับพี่น้อง แต่สำหรับผมเองนี่เฮ็ดไว้กินครับพี่น้อง อันนี้พาเลาะมาสวนยางคือเก่าครับ ลงมาสวนยางครับ บรรยากาศสวนยางนะครับ เดี๋ยวก็มีคลองน้ำนะครับ ห้วยน้อยๆนะครับ ผ่านอยู่สวนนะครับ ก็สิปลูกพืชผักแซมนะครับ ปลูกข่าไว้แจพุ้นครับพี่น้อง พี่น้องได้เบิ่งเอาบรรยากาศ บรรยากาศห้วยนะครับ คลองน้ำน้อยๆอยู่สวนครับ บรรยากาศร่มรื่นดีครับพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นนะครับเด้อนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่สวนครับ ร่มรื่นครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้กรีดยางครับพี่น้อง งดกรีดนะครับ ยางที่กรีดไว้ก็ว่าสิเก็บไปขายแล้วครับ แล้วก็ว่าสิเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง เอาเงินไปจ้างเพิ่นก็เกี่ยวข้าวนะครับเนาะ ส่วนสวนทางพี้นะ ยางทางพี้เป็นยางที่ยังบ่ได้กรีดครับพี่น้อง ยังไม่ได้กรีดนะครับเด้อ อยู่ทางพี้ก็ประมาณ 9 ไร่นะครับ 9 ไร่ 2 งานครับ ปลูกได้ 6 ปีแล้วครับพี่น้อง 6 ปีแล้วครับ ยางบ่ค่อยมีราคาก็เลยยังบ่ได้เปิดหน้ายางครับ ยังบ่ได้กรีดครับฝั่งพี้ ยังใหม่อยู่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนำมาชมนะครับ กะสิกรีดอยู่ในทางพุ้นก่อนครับ ทางพี้ไว้ซี้ละก่อนครับพี่น้อง ยังบ่กรีดครับ กระต๊อบกะพังแล้วครับ <laughs> พาพี่น้องมาเลาะสวนครับมื้อนี้ เลาะท่งเลาะนาเลาะไฮ่เลาะสวนของบ่าวต้นเด้อครับเด้อ นะครับ มาเบิ่งบรรยากาศร่มรื่นครับพี่น้อง กับวิถีชีวิตของคนบ้านๆ นะครับ คนชนบทครับพี่น้อง ใช้ชีวิตอยู่กับไฮ่กับนาอยู่กับสวนนี่แหละครับ ปลูกอันบักหุ่งแหน่นะครับ บักอึแหน่นะครับ บักแตงโมนะครับ อันเดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เสร็จจากข้าว พื้นที่นาว่าง บ่าวต้นก็ว่าสิลงบักแตงโมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าสิปลูกบักแตงโมนะครับ หลังเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง เพราะว่าพื้นที่บ่เพียงพอนะครับ ก็เลยต้องเกี่ยวข้าวออกซะก่อนนะครับ แล้วค่อยจั่งปลูกแตงโมนะครับเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสวนซะก่อนครับ สวนตัวนี้ยังบ่ได้กรีดเด้อครับเด้อ ยังบ่ได้เปิดหน้ายางครับ เป็นสวนใหม่นะครับ ปลูกสวนยางไว้อยู่ทั้งหมดสามสวนครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ที่ติดตามรับชมบ่าวต้นเดอะซีรีส์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งนาเบิ่งสวนนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ